คลิปนี้สายรถตู้ไม่ควรพลาดครับผมอู้ เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับผม เก้า ที เอส นะครับผมวันนี้เราก็มีรถตู้ commuter นะครับสุดเท่นะครับนั่นก็คือรถ hdrive ของเรานี่เองนะครับซึ่งรถคันนี้ก็มีการใช้งานที่ค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันนะครับผมพูดถึงรถตู้เนี่ยหลายคนคงนึกออกอยู่แล้วว่าการใช้งานเนี่ยค่อนข้างหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นการขนของนะครับหรือการขนส่งคนนะครับบวกกับถนนไทยเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะไม่เรียบนะครับการสึกหรอของช่วงล่างเนี่ยมีแน่นอนครับผมแต่วันนี้นะครับผมจะมาอัปเกรดช่วงล่างให้กับรถตู้ commuter คันนี้นั่นเองนะครับมีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันดีกว่าครับผม นี่ก็เป็นสินค้า hardrace นะครับสี่ชิ้นนะครับที่แนะนำอยากให้ติดตั้งเลยนะครับผมเรามาดูชิ้นแรกก่อนเลยนะครับนี่ก็คือปีกนกหน้าตัวบนนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับวัสดุเนี่ยเป็นเหล็กนะครับผมแล้วก็มีการเคลือบสีกันสนิมมาให้เรียบร้อยเราจะเห็นได้ว่าตัวงานเนี่ยค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีเลยนะครับมาพร้อมกับตัวลูกหมากนะครับแล้วก็มียางกันฝุ่นให้เรียบร้อยเรามาดูตัวชิ้นต่อไปดีกว่าผมนี่ก็คือปีกนกหน้าตัวล่างนะครับรองจากตัวที่อยู่ด้านบนนั่นเองนะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับวัสดุนะครับเป็นเหล็กนั่นเองนะครับผมสีเนี่ยก็มีการเก็บมาให้อย่างดีเลยนะครับก็เคลือบกันสนิมเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวบูชยางนะครับผมก็มีความแข็งแรงทนทานนะครับขึ้นชื่อของทาง hardrace แน่นอนครับผมเรามาดูชิ้นต่อไปครับผม อันนี้คืออะไรนะครับผมอันนี้ก็คือลูกหมากคันชักนะครับที่อยู่ด้านหน้านั่นเองนะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับตัวลูกหมากเนี่ยก็มีลูกยางกันฝุ่นมาให้เรียบร้อยนะครับก็มีความทนทานนะครับเพราะว่าวัสดุเป็นเหล็กนะครับงานก็จะเก็บค่อนข้างที่จะดีนะครับเรามาดูชิ้นต่อไปครับผมและชิ้นสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงเลยนี่ก็คือลูกหมากโรเซนเตอร์หรือลูกหมากปลายปีกนกนั่นเองนะครับก็พอจับแล้วเนี่ยผมรู้เลยว่าวัสดุเนี่ยแข็งแรงนะครับทนทานรู้สึกพรีเมียมมากเลยนะครับดูตัวเนื้องานครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับเคลือบสีกันสนิมนะครับแล้วก็มีตัวลูกหมากนะครับที่รองรับกับน้ำหนักอย่างรถตู้ commuter ได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะติดตั้งสินค้า hardrace เข้าไปนะครับแล้วเราจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าสินค้า hardrace กับของเดิมเป็นยังไงตามผมมาดูครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องอธิบายของตัวลูกหมากก่อนเลยนะครับผมรถตู้ Commuter คันนี้นะครับก็ได้มีการปรับส่วนสูงลงพอปรับส่วนสูงลงแล้วนะครับตัวหัวลูกหมากต่างๆเนี่ยก็มีการเปลี่ยนตำแหน่งตามนะครับพอเปลี่ยนตำแหน่งตามแล้วทำให้ของเดิมเนี่ยมีการล้างนะครับให้การขับขี่ที่ไม่เหมือนเดิมนะครับจะรู้สึกว่ามันฝืดขึ้นนะครับและทำให้หัวลูกหมากเนี่ยของเดิมเนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่อายุการใช้งานสั้นลงแน่นอนครับเราก็เลยเปลี่ยนของตัวของทาง hardrace นั่นเองนะครับเราจะเห็นได้ว่าตัวลูกหมากปลายปีกนกของทาง hardrace เนี่ยมีหัวที่ค่อนข้างที่จะยาวกว่าของเดิมนะครับจะสังเกตได้ว่าของเดิมเนี่ยจะมีหัวที่ค่อนข้างสั้นนะครับพอเราเปลี่ยนของตัวหัวของทาง hardrace แล้วเราจะปรับตำแหน่งให้มีค่าใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดครับเพราะว่ารถโหลดเตี้ยลงแล้วตำแหน่งต่างๆของช่วงล่างก็เปลี่ยนตามครับ โอเคนะครับมาพูดในส่วนของตัวหัวลูกหมากคันชักนะครับเช่นเดียวกันครับกับลูกหมากปลายปีกนกครับผมซึ่งของทาง hardrace เนี่ยจะเห็นได้ว่าหัวลูกหมากเนี่ยจะยาวของเดิมนะครับเพราะว่ารถตู้ Commuter คันนี้นะครับมีการปรับส่วนสูงลงนะครับทำให้หัวลูกหมากต่างๆส่วนควบต่างๆครับเปลี่ยนตำแหน่งตามนะครับและของเดิมเราจะเห็นได้ว่าหัวเนี่ยจะมีขนาดที่ค่อนข้างสั้นนะครับแต่ทาง hardrace ปรับมาให้เรียบร้อยแล้วครับผมหัวเนี่ยจะมีขนาดที่ค่อนข้างยาวนะครับเพื่อคืนค่าตำแหน่งนะครับมุม center ต่างๆให้มีค่าเดิมครับเพื่อไม่ให้มีการล้างของตัวบูทยางหรือบูทปลายปีกนกส่วนควบต่างๆไม่ให้มีการสึกหรอเร็วยิ่งขึ้นครับผมการขับขี่ก็ดียิ่งขึ้นเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราไปลอง feel ที่เราเพิ่งอัปเกรดไปกันดีกว่าปะตามผมมาครับ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขออนุญาตใส่แมสครับผมว่าเราอยู่กับตากล้องนะหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขอจับอาการรถก่อนว่า พอติดตั้งไปแล้วความรู้สึกที่แตกต่างเนี่ยเป็นยังไงนะครับ หลังจากผมจับอาการของตัวรถมานิดหน่อยก็มีความรู้สึกว่ากระชับขึ้นนะเนี่ยอย่างจากทางโค้งอย่างเงี้ยครับผมจากที่สัมผัสเลยนะ พวงมาลัยแน่นมาก ไม่มีเสียงของช่วงล่างเลยก่อนหน้านี้เนี่ยจะแบบกุ๊กกุ๊กกักกักนะด้วย รถตู้เนี่ยเป็นรถที่ใช้งานค่อนข้างที่จะหนักคันหนึ่งเลยนะเพราะว่าขนของนะ ส่งคนอะไรอย่างเงี้ยใช้งานหนักช่วงล่างก็มีการสึกหรอเป็นเรื่องปกตินะอ่าเดี๋ยวเรามาลอง หลังเต่าตามหมู่บ้านดูนะครับผม ว่าเป็นยังไงนะปึ๊บ ชึบ ชึบโอ้โห ดี ถือว่าดีเลยนะ ก็บูทยางที่แน่นขึ้นเนี่ยก็ให้การขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นนะครับผม และยิ่งพอเราเปลี่ยนมาแล้วเนี่ย feeling ที่รู้สึกว่าเหมือนรถใหม่ เหมือนได้ช่วงล่างแบบออกจากศูนย์ใหม่ๆเลยเนี่ยปุ๊บโอ้โห ไม่มีเสียงด้วยนะ ลองสังเกตดู นี่หลังเต่าตามหมู่บ้านเลยนะ ค่อนข้างที่จะคมเลยลองสังเกตดูนะ เพราะว่าช่วงล่างดีเนี่ย ไม่มีเสียงแน่นอน อันนี้การันตีนะครับผม ถ้าช่วงล่างเราหลวมเนี่ยมีเสียงกุ๊กกุ๊กแก๊กแก๊กกักกักเนี่ยมีแน่นอนนะครับ อันนี้เราก็ต้องตรวจเช็คนะ เราก็ลองหมั่นดูว่าช่วงล่างเราเนี่ยมีการสึกหรอมากขนาดไหนนะครับผม ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ กับการใช้งานในครั้งนี้นี่ แล้วก็ใช้กันยาวๆเลย นะ และอีกอย่างเนี่ยราคาเนี่ย ไม่ต่างจากของเดิมมากเลยนะครับ เพิ่มอีกนิดหน่อย เพิ่มอีกหลักหลักร้อยนะ ได้สินค้าอัปเกรดดียิ่งขึ้นนะครับ จะจะบอกว่าเป็นของแต่งก็ไม่ได้นะ ต้องบอกว่าเป็นของที่อัปเกรดดีขึ้นมาจากของ standard นะ แล้วก็ให้ความรู้สึกเนี่ยแน่น firm และอายุการใช้งานของบูทยางของ hardrace เนี่ยมันระยะยาวอยู่แล้วนะครับผมว่าเขาขึ้นชื่อของพวกบูทช่วงล่างลูกยางต่างๆนะ แต่ไม่ใช่ว่าของเดิมไม่ดีนะ ถ้าเราวัดกันระยะยาวเนี่ยเราเพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยเนี่ยการใช้งานระยะยาวเนี่ยเป็นสิ่งที่คุ้มค่าและประหยัดตังค์มากยิ่งขึ้นนะ ถ้าเราเปลี่ยนใช้ของแบบเทียบ ถ้าเราพูดถึงของเทียบนะ แน่นอนถูก แต่อายุการใช้งานเนี่ยก็ตามราคานะครับผม แต่ถ้าเราเพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยนะ เราใช้ของที่ดียิ่งขึ้น การใช้งานและช่วงล่างให้ความรู้สึกที่ดียิ่งขึ้น ทุกอย่างตอบโจทย์ ประหยัดตังค์ประหยัดเวลานะครับผม และการใช้งานระยะยาวเนี่ย คือคุณไม่เสียเวลากับการที่ต้องมาเข้าอู่บ่อยๆหรืออะไรอย่างนี้เลย เอาแบบให้จบเลย และยิ่งแบบคนขับรถตู้นะ เราก็ใช้งานส่งคนส่งของอยู่แล้ว เวลาเป็นสิ่งที่มีค่า ถ้ารถเรามีการสึกหรอหรือว่าขัดจังหวะต้องเอารถเข้าอู่เนี่ยหนึ่งเลยคือเสียเวลาสองเลยคือเสียตังค์ นะครับจากที่ผมออกไปลองรถมาเนี่ยสี่ชิ้นของ hardrace ที่เพิ่งจัดเปลี่ยนไปเนี่ยค่อนข้างที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ จากที่เห็นในภาพนะของเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะสึกหรอตามกาลเวลาเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจนะฮะอยากติดตั้งสินค้า hardrace แบบนี้นะฮะของรถตู้คอมพิวเตอร์อย่างนี้นะฮะก็สามารถติดต่อแฟนเพจ Facebook นะฮะ ที เอส Motorsport นะครับหรือแฟนเพจ hardrace Thailand นะครับผมก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ หรือว่าใครจะดูที่เกี่ยวกับสินค้านะว่าของรถตัวเองมีไหมขับรถรุ่นอื่นๆมีไหมก็สามารถพิมพ์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท hardrace ดอท คอม นะครับรถมีทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือญี่ปุ่นนะครับผมเกี่ยวช่วงล่างของ hardrace เขาทำหมดนะครับผมแล้วถ้าเกิดใครชอบนะครับ คลิปนี้คิดว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมฝากแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กด Subscribe แล้วเราเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ